ผมนนทชัย จิตรเมืองนนท์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็ประมาณ2 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
ค่ายมวยจิตรเมืองนนท์ครับ
แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
อ๋อพี่ยกสมพงษ์ครับผม
แล้วพวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ21 ปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
ประมาณ175ครับ
น้ำหนักปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
ก็ประมาณ66 67ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ไม่เข่าอะครับผม
วันนี้เราเจอกับรักสมหมายเคยเจอเขาไหม
ไม่เคยครับ
อ๋อไฟต์แรกเลยแล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ครับ ก็ศึกษามาบ้างครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอรู้ไหม
ก็มวยเข่าเหมือนกัน
แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็เอาเข่ามาสู้อะครับ
อ๋อก็ชนเข่ากันเลยเนาะอย่างไฟต์ล่าสุดนี่เรามีต่อยไว้ที่ไหนบ้างยัง
ครับตามสไตล์ครับ ต่อยไว้ที่นี่อะครับ
ที่นี่นะไฟต์อ๋อไฟต์ที่แล้ววันนั้นเจอใคร
ครับ แสงอาทิตย์ครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะน็อกยก4ครับ
อ๋อชนะน้องเข้ามาวันนั้นเวทเท่าไหร่
เวท139 ครับ
แล้ววันนี้
138ครับ
ก็ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักเนาะสบายๆเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ไม่มีครับ ชุมพรครับผม
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะทำให้เต็มที่ครับ
ครับผมมากน้องชายครับผม
ครับขอบคุณครับ